ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวพี่น้องที่เล่น Dead by Daylight กันด้วยนะครับ วันนี้เรามีฉลองเทศกาลใหม่นะฮะ นั่นคือเทศกาลตรุษจีนนะครับผม ซึ่งก็มี อัปเดตใหม่นะครับ คือเพิ่มอั่งเปามานะฮะ ถ้าถ้าเล่นเป็นฆาตกรแล้วจับผู้รอดชีวิตแขวนบนขอฉลองตรุษจีนเพื่อรับแต้มโบนัส อันนี้คือได้เยอะมากนะครับ ต้องผมเนี่ยต้อง อะนะ เมื่อกี้ผมมี สามพันเลยผมเล่นมาทีหนึ่งเนี่ยมันได้ สี่หมื่นนะ เยอะนะครับผม เออ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมา เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ดู Dead by Daylight มานานนะครับ มาดูผมได้นะครับผมโอเคนะ ไม่พูดทำเพลงนะครับไปดูดีกว่านะครับผม เอาละฮะ วันนี้แล้วก็มาอยู่กับด่าน <laughs> ด่านนั้น ด่านอะไรวะอ่านชื่อไม่ออก โอเค อ่ะเดี๋ยวไปหาเครื่องก่อนแล้วกันนะครับเจอเครื่องแล้วใกล้ๆเลย ห้าวขาแมงมุมว่ะ เหมือนว่าเขาจะอัปเดตเอ่อเรื่องท่าเดินด้วยนะครับผม แล้วก็ท่าแบบโดนตีนะครับผม มันจะเป็นแบบ เดินแบบจ๊อกแจ๊กใช่ไหมเข้าใจไหมเออ จ๊อกแจ๊กแบบตึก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 แบบมันมันไม่ใช่เหมือนแบบมันเดินแบบอุ้มท้องแล้วทุกคน เมื่อก่อนนี่มันจะแบบเดินแล้วมันท่าแปลกๆ อันนี้เขาแบบปรับให้เดินท่าแปลกกว่าเดิมนะฮะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูก็รู้นะฮะ <laughs> มันมันเดินยังไง นะครับผม เมื่อก่อนมันจะเดินแบบ เอ่ออะไรวะ ก้าวยาวๆใช่ไหมเออ อันนี้มันแบบเดินแบบจอกแจ๊กเอาใช่ไหมทุกคนแบบ step step ขา เออ step ขาประมาณนั้น โอเค ฆาตกรตัวอะไรวะ เดี๋ยวรอปั่นเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวก็รู้เองนะ อุ้ย skill check ไม่แม่นเลยนะฮะ ตื่นมาก็อัดเลยนะครับผมทุกคน <laughs> เล่นเกมเล่นสักเกมหนึ่งแล้วก็อัดเลยนะฮะ พออัพตัวจีนใหม่ โอ้ เฮ้ย Hillbilly เว้ย เห็นเราแล้วครับผม ขึ้นไปชั้นสองแล้วเพราะมันไม่เห็นนี่หว่า เฮ้ย ทีเดียวเหรอ เฮ้ย เก่งขนาดนั้นเลยวะ ขอแบบเล่นไกลๆก่อนหน่อยนะผมทุกคนนะ Hillbilly มัน มันมีเลื่อยนะ มันเม็ดเม็ดพวกเนี้ยมันใช้ไม่ค่อยได้กับมันเท่าไหร่นะทุกคน ส่วนมากจะโดนมันนะฮะ เฮ้ย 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 อย่านะ เห็นไหมมัน มันเกรียน <laughs> ตัวมัน ตัวมัน ตัวมันชนะทาง ทางตรงนะทุกคน ต้องระวังทางตรงนะฮะ ทางตรงนี่ของหวานมาเลยอะ ผมไม่มีไม้ อุ้ย ไม้ตรงนี้เล่นไปแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวหาคนมาช่วยก่อน Help me help me เดี๋ยวดูท่าเดินนะ เห็นไหมท่าเดินมันเป็นอย่างเงี้ย ตักแตกตักแตกไง โคตรน่ารักเลย อัปเดตมาเยอะมากนะทุกคนนะ เพื่อนมาฮิวดิ ฮิวมีหน่อย ฮิวบิลลี่ตัวนี้น่าจะเล่นเป็นอยู่นะเอ้ยเพื่อนเพื่อนน่าจะเล่นได้ยาวๆเลยนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ เขาน่าจะมีแทงหลังนะทุกคน ไม่น่าจะต้องห่วงนะหรือแทงหลังเขาหมดแล้ววะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่แม่นเลยครับอืมขอสามร้อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวอังเปานี่มันน่าจะคูณสองนะฮะทุกคนไม่คูณสองก็คูณสามเลยนะเพราะมันแบบคูณเยอะมากนะฮะ เฮ้ย อยู่ตรงนู้น ผมเอาตาดำมานะฮะตาดำได้ไม่กี่วิโอ้โหตรงนี้โล่งไปนะครับผม โอ้โทษทีเพื่อน พังตะขอไม่ทัน นี่ผมโดนนะเนี่ย เพื่อนเล่นไม้ตรงนั้นไปแล้วนะครับผม โอเคเรามีไม้ตรงนั้นให้เล่นอยู่ได้อยู่ เม็ดเม็ดนี้ไม่รู้ว่าไม้มันพังอะไรนะ แต่คาดว่าเพื่อนน่าจะเล่นไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ไงจำไว้นะผม ฮิวได้ไหม โอ้ไม่ฮิวเลยเหรอเสียดาย เดี๋ยวหาไม้เล่นก่อนนะฮะเดี๋ยวตายเอา เอ่อไม้ตรงเม็ดนู้นเล่นได้อยู่นะฮะ โอเคมีเครื่องข้างใน เครื่องนี้ขอเครื่องนี้เสร็จอะเออขอเครื่องนี้เสร็จก็น่าจะชิลแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนไม่ตายก่อนนะถ้าไม่มีใครตาย โหไม่แม่นเลยฮะตายแล้วมั้ง ถ้าแทงหลังไม่โดนนะตายแล้วนะ เรียบร้อยน่าจะตายแล้วฮะ ไม่น่ารอดนะนะ ยังไม่ตายวะเฟสสอง แต่รู้ๆคือแทงหลังว่าวแน่นอนฮะ มันไม่พังตรงนี้ด้วย โอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะฮะ มันยังไม่ได้สักตัวเลยนะเฮ้ยผมเจอหลุม หลุมดำอยู่ตรงนี้ What the fuck เฮ้ย หมดเนี่ย ลงสามเหรอ เกิน เฮ้ย ทำไมมุมกล้องไปข้างล่างวะ เฮ้ยร่วงหมดนั่นเนี่ย อย่างเงี้ย บาร์บีคิวเปล่าวะ เรียบร้อยเนี่ย พังไปแล้วก็ไม่ได้อะไรครับตอนนี้ เปิดประตูอย่างเดียวดีกว่านะฮะ โอ้โห ห้อง วี ไอ พี เลย ผมรอหลุมอย่างเดียวอะตอนเนี้ย เฝ้าแหละ ช่วยได้นะตอนนี้ ไปช่วยก่อน เล่นได้อะมีไม้เล่นอยู่นะครับ โอเคแต้มช่วยสูงสุดแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มันไปไล่เพื่อนแล้วฮะ อย่างนี้มีแห้งก็บอกเลยผมแทงไม่ได้อะผมแทงผมก็ตายอะ ผมเราค่อยเรื่อยแล้ว เรียบร้อยน่าจะต้องปล่อยแล้วทุกคนไม่น่าจะรอดแล้วแหละ ไม่นะมันเอาผมต่อแล้ว ไม้มีไหมแถวนี้เนี่ย เฮลเย่ผมตายแน่ เอื้อได้หายไปทัน คนนี้มันเล่นเก่งนะเนี่ย ข้ามไม่หาหลุมเลยวะ เรียบร้อยหมดโอกาสชนะเลย ผมอาจจะดิ้นหลุดได้นะฮะ โอ้ลืมเอาเนื้อลื่นๆมา <laughs> โอ้ไม่มีที่หลุดแล้วลืมไปไปสองแล้ว โหเรากาแล้วฮะ โอเค ถือว่าจบไปด้วย อะไรที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วกันนะแต่ก็ถือว่าชนะอยู่มั้งนะฮะ ถ้าได้แต้มหนีเราก็จะได้พันพันห้านะฮะก็ ไม่รู้ว่าเรามีจะได้เท่าไหร่ อืมมาดูดีกว่า ดูนะ ขึ้นเยอะมากขึ้นไปสามหมื่นเลยทุกคนโอ้ยเสียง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 เข้าโอเคขอโทษนะฮะเสียงบ้านเสียงดังนิดหน่อย ไม่ใช่นิดหน่อยสิดังเลยแหละนะฮะจีจีไป นะฮะ เพิ่มความไว้เนื้อเชื่อใจ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมทุกคน ลาก่อนนะฮะแล้วก็ Rainbow Six ก็จะมาตลอดนะครับผมเพราะมันตัดง่ายดีโอเคนะครับบ๊ายบายครับทุกคนลาก่อยไซโยนาระ